เริ่ม สวัสดีค่ะ
วัน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อ่านเรื่อง
ลูกหมู
ลูกหมู
สามตัว
กับหมาป่าใจร้ายค่ะ อีอยากเล่นน้ำแต่อดเล่นในตอนคืนมาลองอ่านวันนี้
ลูกหมูสามตัว มาเรามาฟังนิทานก่อนนอนคืนนี้กันนะคะ
อันนี้ด้วย
ลูกหมูสามตัว
เหมือนกันเลย
เดี๋ยวเราเปิดทีละหน้านะคะ
ไม่ไหวนี่มาเร็วสิ
แม่หมูตัวหนึ่งมีลูกสามตัว เธอเลี้ยงดูลูกๆอย่างดี จนลูกหมูทั้งสามตัว เติบโต วันหนึ่ง แม่หมูบอกลูกๆว่า ถึงเวลาที่ลูกต้องออกไปสร้างบ้านเป็นของตนเองแล้ว ลูกหมูสามตัวจึงพากันออกเดินทางไปสร้างบ้านของตน ลูกหมูตัวที่หนึ่งเลือกใช้ฟางสร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะสร้างได้ง่ายที่สุด ลูกหมูตัวที่สอง เลือกที่จะใช้ไม้สร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะสร้างได้สวยที่สุด ลูกหมูตัวที่สามเลือกใช้อิฐสร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะได้บ้านที่แข็งแรงที่สุด หน้าถัดไปค่ะ
ไม่ว่าอย่างนี้
ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านจากฟางเสร็จก่อนใครโดยใช้เวลาไม่นานนัก ในเวลาต่อมา ลูกหมูตัวที่สองก็สร้างบ้านไม้เสร็จเช่นกัน ขณะที่ลูกหมูตัวที่สามยังคงก่ออิฐทีละก้อนทีละก้อนอย่างขยันขันแข็งและอดทน ในที่สุดบ้านอิฐก็สร้างเสร็จ แม้ว่าจะช้าที่สุดก็ตาม เพราะว่ามันต้องใช้เวลาที่สุดเลย ค่อยๆก่ออิฐนะคะมา วันหนึ่ง หมาป่าเกเรเดินผ่านหน้าบ้านของลูกหมูสามตัว มันหยุดอยู่ที่หน้า บ้านฟาง สูดลมหายใจเข้าแล้วเป่าออกมา บ้านฟางปลิวกระจายไปหมด ลูกหมูตัวที่หนึ่งต้องรีบวิ่งไปขออาศัยอยู่บ้านไม้ หมาป่าเกเรเดินตามไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านไม้ จากนั้นก็สูดลมหายใจเข้า แล้วเป่าออกมา บ้านไม้ปลิวกระจายไปเช่นกัน ลูกหมูทั้งสองตัวต้องรีบวิ่งไปขออาศัยอยู่บ้านอิฐ หมาป่าเกเรเดินตามไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านอิฐ จากนั้นก็สูดลมหายใจเข้าแล้วเป่าออกมา แต่บ้านอิฐช่างแข็งแรงเสียจริง หมาป่า เป่าอีกหลายครั้งบ้านอิฐก็ไม่พัง หมาป่าจึงตัดสินใจปีนเข้าทางปล่องควัน หวังว่าจะได้กินลูกหมูทั้งสามตัว
อืม
ลูกหมูทั้งสามช่วยกันต้มน้ำหม้อใหญ่เตรียมเอาไว้ เมื่อหมาป่าลงมาจากปล่องควัน ก็ตกลงไปในหม้อน้ำที่กำลังเดือด
สอง
หมาป่าร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วรีบกระโดดหนีไป ไม่กล้ากลับมาอีกเลย ลูกหมูสามตัวจึงอยู่ด้วยกันในบ้านอิฐอย่างมีความสุข เย้ หนีไปเลย
นิทานอันนี้สอนให้รู้ว่า
อ๋อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ <laughs> สอนให้รู้ว่า เด็กๆจะต้องมีความขยันหมั่นเพียรและอดทนเหมือนลูกหมูตัวที่3นะคะ เราจะสร้างบ้านต้องให้แข็งแรงนะคะ
ใช่แล้วก็
อย่าสร้างให้เร็ว อย่าสร้างให้สวยอย่างเดียว จะต้องสร้างที่แข็งแรงด้วยนะคะ
ให้คุณพ่อขอคุณพ่อคุณแม่ออกไปด้วยเวลาคุณพ่อคุณแม่สงสารลูกเขาก็บอกว่าอย่าหลงป่านะลูกถ้าจะไปเอาขนมให้คุณยายอ่ะ
อ๋อ ไปออกเรื่องหนูน้อยหมวกแดง <laughs> ได้เลยค่ะ แล้วก็เราก็แวะมาที่หนูน้อยหมวกแดงก่อนใช่ไหม
เรานั่งกับเรื่องนี้เองยังมันว่าสนุก
ได้ เดี๋ยวเราอ่านกันอีกนะ
แต่ว่า เราอ่านเรื่องหมูตอนเช้ามันจะตอนเย็น
ได้ เดี๋ยวค่อยอ่านกลางวันให้น้องฟังอีกนะคะ งั้นตอนนี้เราต้อง good night ก่อนนะคะ Good night Good night Bye bye See you tomorrow ลูกหมูสามตัวไปก่อนนะคะ
ไม่ไป
เรื่อง ภาพประกอบโดยคุณอโนชาช้าเบญจานะคะ โอเค bye bye see you Oops.
เขาปวดแสงคุณ